ข้าก็ร้องได้ เมื่อว่างเว้นจากศึกสงคราม เรานักรบผู้กล้าก็ย่อมแสวงหาความสำราญก็เป็นธรรมดา
แต่บทเพลงที่พวกมันร้องนำอยู่นั่น มันเสียดสีดูหมิ่นท่าน หรือว่าไม่ใช่ หุ่นไม้ลีลาศบนยอดปราสาทใหญ่ กวัดแกว่งชักใหญ่โผไปตามลม
เจ้าก็ร้องได้นี่ มันก็แค่เพลงเพลงหนึ่งเท่านั้นน่ะ เจ้าจะสนใจไปทำไม
แม้จะเป็นแค่เพลงในวงสุรา แต่เนื้อหาความหมายมันไปไกลเกินกว่านั้น ที่ไพร่พลทหารหาญต่างเคารพเชื่อฟังท่าน ก็เป็นเพราะเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่าน หากพวกเขาได้เห็นว่าท่านเป็นเพียงหุ่นเชิด ตัวท่านจะยังเหลือความน่าเกรงขามอยู่เช่นนั้นหรือ
เออ ข้า
จะคิดทำประการใดก็ตามแต่ใจท่านเถิด
เฮ้ย วันนี้ ขบวนนางสนมของข้า ต้องหลีกทางให้กับนางตุรากีน่านั่น มันคิดว่ามันเป็นใครกัน เฮ้ย
นายท่าน ท่านได้ยกปราสาทนี้และอำนาจทั้งหมด ให้กับท่านอีกิเยแล้ว การที่ท่านหญิงตุรากิน่าภรรยาท่านอีกิเยทำเช่นนั้น หาเป็นเรื่องแปลกไม่ มันเป็นธรรมชาติของคน ท่านจงทำใจเสียเถิด
เฮ้ย ก็หวังจะใช้ชีวิตยามแก่เฒ่าให้สุขสบาย แต่กลับมีเรื่องทุกข์ใจไม่ว่างเว้นในแต่ละวันเลย เฮ้ย
ยกปราสาทให้เขา ยกแผ่นดินให้เขา เหลือไว้แค่เพียงชื่อ Temujin ข่านผู้ยิ่งใหญ่ แท้จริงไซคือตาแก่หน้าโง่
หยุดเดี๋ยวนี้นะโถลุย เจ้าเห็นว่าข้าเป็นตัวตลกหรือยังไงกัน
หาไม่ได้นายท่าน ข้าน้อยต่างหากที่เป็นตัวตลก ขอให้ความบันเทิงทั้งปวงแก่ท่าน แต่ เอ คิดคิดไปแล้ว ยังมีคนตลกกว่าข้าอีกนะนายท่าน
ใครกัน
ก็ท่านไง ชอบเล่นมุกกระบืออยู่เรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น สละบัลลังก์ให้แก่ลูก แต่เขาไม่เห็นค่า น่าหัวเราะไหมล่ะนายท่าน
ท่านเอยีกิเดกับท่านหญิงตุลากิน่ามีบัญชาให้ข้ามาเชิญท่านไปพบ
เชิญข้าไปพบกันเนี่ย มันกล้าดียังไงกัน เฮ้ย
ต้องไปด้วยนะท่านอุเยก
คุณพ่อจะมีธุระใดกับข้า
เชิญนั่งท่านพ่อ
นี่ พวกเจ้าใจข้านั่งต่ำกว่าพวกเจ้าเช่นนั้นเนื้อ เจ้าเห็นว่าข้าเป็นใครกัน
ข้าเห็นว่า ท่านคือบิดาของสามีอันเป็นที่รักของข้า
เท่านั้นหรือที่เจ้าเห็น ข้าคือคานผู้ยิ่งใหญ่ บุกปราบแคว้นน้อยใหญ่ รวบรวมอาณาจักรมองโกให้เป็นปึกแผ่น เจ้ามองไม่เห็นหัวข้าบ้างหรือยังไงกัน
พอท่านพ่อหยุดล้อเล่นสักที
ข้าไม่ได้ล้อเล่น เจ้าอย่าลืมสิ ว่าข้า ยังคงศักดิ์และสิทธิ์ในฐานะของข่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่
ท่านต่างหากละที่ลืม ท่านอย่าลืมสิ ว่าท่าน ได้มอบอำนาจทั้งหมดไว้ให้ข้าแล้ว
แล้วเจ้ายังต้องการอะไรอีก ข้ายกปราสาทหลังนี้ให้กับเจ้า ข้ามอบอำนาจทั้งหมดให้กับเจ้า ข้ายอมลดทหารเหลือเพียง 1,000 นาย
พันนายก็ทำปัญหายุ่งยากให้ข้าได้ เพลงที่พวกมันร้องนั่นไง
มันก็เป็นเพียงแค่เพลงตลกธรรมดา พวกทหารไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้มีการอบรมมารยาท เจ้าจะใส่ใจไปใยเพลงไร้สาระพวกนั้น
เพลงไร้สาระก็อาจสั่นคลอนเกียรติยศข้าได้ ข้าใช้คนของข้า ไปบอกพวกมันให้หยุดร้อง ทหารของข้า หมายใจจะปกป้องศักดิ์ศรีข้า กลับถูกบรรดาไพร่พลของท่านทำร้ายมาถือเป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยได้ อย่างไรซะ เรื่องคราวนี้ ข้ายกให้ไม่เอาความ แต่มันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
หนังสือสาบานตนงั้นนึไร้สาระสิ่งดี อ่าน
หนังสือสาบานตน ข้อที่หนึ่งข้า Temujin ขอยกดินแดนอาณาจักรมองโกให้กับบุตรชายคนโตเอยีกิเด ข้อที่สองข้าขอแต่งตั้งให้เอยีกิเดเป็นผู้นำอาณาจักรมองโกแต่เพียงผู้เดียว และข้อที่สามแม้ข้าจะเป็นบิดาของอีกิเดแต่ข้าจะเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำบัญชาของเขา ข้าขอสาบานต่อเทพยดาฟ้าดินทั้งปวงหากข้าผิดคำสาบานขอฟ้าดินจงลงทัณฑ์อย่างไร้ปราณี ลงนาม
นี่เจ้าจะให้ข้าลงนามรับรองของพันนี้ฉะนั้นหรือ
ท่าน ทุกสิ่งที่ปรากฏในหนังสือของท่านเองได้ประกาศต่อพระกำนันแล้วทั้งสิ้น จะเป็นไรไปท่านจะลงนามไว้
ลงนามและประทับโลหิตของท่านไว้ซะ
นี่เจ้า ยังคงเป็นลูกชายของข้าอยู่หรือไม่
เหตุใดท่านจึงกล่าวเช่นนั้น
นี่นะหรือ ความปรารถนาดี ที่ลูก มีต่อพ่อ แม่ไก่ ออกไข่ เฝ้าทนุถนอม จนฟักกลายเป็นตัว แต่ลูกไก่ กลับกลายมาเป็นแรงกามาคอยบิดเบียนพ่อแม่ของตัวเอง ไอ้เก๋ ในเมื่อเจ้าไม่ไว้หน้าข้า ข้าก็จะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป โชคยังดี ที่ข้า ยังมีลูกชายเหลืออยู่อีกหนึ่งคนเฮ้ย
เจ้าทำได้ดีมากคุณเย็ก ข้าเกิดที่นี่ เติบโตที่นี่ ปราสาทหลังนี้ ก็เคยเป็นของพ่อข้ามาก่อน Temujin บิดาท่าน ได้มาสู่ขอตัวข้าให้แก่ท่าน อ้างเหตุผลเพื่อสัมพันธไมตรีระหว่างสองตระกูล ภายหลัง ข้าแต่งเข้าตระกูลท่านแม่ ไม่นาน เขากลับสังหารพ่อและพี่ชายของข้าอย่างไร้ความปราณี แล้วยึดเอาปราสาทหลังนี้เป็นของตน หลังจากหลายปีที่รอคอย บัดนี้ ข้าได้กลับมายังปราสาทของข้าอีกครั้ง
ท่านโอโกไดสารจากเอยิกิเดพี่ชายท่าน ท่านเอยิกิเดว่าเช่นไรบ้างหรือ จริงอ่ะ
ยัง ท่านพ่อกำลังเดินทางมายังปราสาทแห่งนี้